สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตการทำกระดานเจลนะคะ นี่นะคะคือกระดานเจลที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะมาดูสิ่งที่เราจะตัดแปลงมาก็คือเจ้าสิ่งนี้ นี่คือกระดานแม่เหล็กทั่วๆไปนะคะ วิธีการเขียนเราก็จะมีปากกาแล้วก็เขียนอย่างนี้ พอไม่ใช้แล้วเราก็จะทำการลบ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเราสามารถซื้อได้ทั่วไปในราคาก็ไม่สูงมาก แต่ก็มีตั้งแต่ราคาถูกจนถึงราคาแพงนะคะ วันนี้เราก็เลยจะประดิษฐ์เป็นกระดานเจลสิ่งนี้ขึ้นมานะคะ อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็หาซื้อได้ทั่วไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันเล่นยังไง สมมติว่าเราจะเขียนเป็นรูปหัวใจ เห็นไหมคะ แค่นี้เอง ถ้าเกิดจะลบก็ลบอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาดูอุปกรณ์นะคะ ว่าเราจะใช้อะไรบ้าง อุปกรณ์ที่ใช้ได้แก่ถุงพลาสติก วันนี้เราจะใช้เป็นถุงซิปล็อกนะคะ ซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป ร้านขายยาก็ได้นะคะ มีนะคะ แล้วก็เจลนี่คือเจลใส่ผม ซื้อราคาที่ไม่ต้องแพงมาก คุณภาพก็ไม่ต้องดีมากนะคะ เราสามารถที่จะซื้อได้ทั่วๆไป ไม่ต้องราคาสูงมากนะคะ แล้วก็สีผสมอาหาร ควรจะเป็นสีเดียวกับตัวเจล ถ้าตัวเจลสีชมพู เราก็จะใช้สีผสมอาหารเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยกากเพชรนิดหน่อยเพื่อความสวยงาม แล้วก็กาวน้ำนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเราก็จะทำการเปิดถุงขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะใส่เจลลงไป ขั้นตอนนี้เราอาจจะให้เด็กเนี่ยช่วยเราบีบก็ได้นะคะ เพราะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือด้วย พัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็กด้วยนะคะ แล้วก็บีบไปเลยนะคะ ให้หมดหลอด ขั้นตอนนี้เนี่ย ถ้าเด็กๆทำเนี่ย เด็กๆก็จะรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้นะคะ ทำไม่ยากค่ะ ทำง่ายมาก แล้วก็บีบลงไป บีบให้หมดหลอดไปเลยนะคะ ถุงเนี่ยมันเป็นถุงที่ค่อนข้างที่จะไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มาก เราก็เลยต้องดูตามจำนวนของตัวเจลด้วยนะคะ ถ้าเกิดถุงประมาณนี้เราก็ใช้ประมาณ2หลอดก็น่าจะเพียงพอบีบไปให้หมดหลอดเลยนะคะ พอบีบหมดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ กากเพชรนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม เด็กๆก็จะชอบตกแต่ง ฝึกจินตนาการความคิด เราสามารถใส่อย่างอื่นได้นะคะ ใส่เป็นลูกปัด เป็นอะไรก็ได้ ใส่เล็กน้อยไม่ต้องเยอะมากนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะใส่สีผสมอาหาร บีบลงไป ที่ใส่สีผสมอาหารลงไปเนี่ย เพราะว่าตัวเจลจะได้เข้มข้นเวลาเขียนจะได้ชัดเจนขึ้นนะคะ บีบลงไปหน่อย ถ้าอยากจะให้เข้มมากเราก็ใส่เยอะหน่อย อยากจะให้เข้มน้อยก็ใส่น้อยหน่อย คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่กาวน้ำ เพื่อให้ตัวเจลนั้น เข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วก็ให้มันหนืดหนืดนิดนึงเวลาเขียนจะได้รู้สึกว่ามันชัดขึ้น พอเราใส่ทุกส่วนแล้วนะคะ เราก็จะ ค่อยๆ ไล่อากาศออก เพราะถ้าเกิดเราไม่ไล่อากาศออก แล้วเรามาขยำเลยเนี่ย มันอาจจะแตกได้นะคะ เห็นไหมคะว่ายังมีฟองอากาศอยู่ แล้วก็ ค่อยๆไล่มันออกไป พอถึงขั้นตอนนี้เราก็จะให้เด็กเนี่ยได้ขยำเอง เพราะเด็กๆจะรู้สึกว่า มัน สนุกอะ ตรงนี้เราก็ขยำเลยนะคะ เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ได้หมดเลย เห็นไหมคะ สีจะสวยมาก ทีนี้เราลองกางดู เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ย ครบหมดแล้ว แล้วเราลองดูซิว่ามัน ไม่เหนียวจนเกินไป ตรงส่วนน้ำเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่กาวเยอะไป มันก็จะเหนียว เราก็จะเติมน้ำลงไปเพื่อให้มันเหลวขึ้นแต่อันนี้ ดิฉันคิดว่าไม่น่าจะใส่น้ำแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลงตัว วันนี้ผสม เข้ากันหมดเลยนะคะ เราก็มาลองดูว่ายังมีฟองอากาศอยู่ไหม นี่ไหมคะ เห็นไหมคะ ฟองอากาศยังอยู่ เราก็จะไล่ฟองอากาศออกก่อน ไม่อย่างนั้นเวลาเขียนมันจะพองๆขึ้นมามันจะไม่สวยไงค่ะ เดี๋ยวขอไล่อากาศอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าไล่อากาศออกไม่หมดนี่ถุงมันจะโป่งๆเวลาเขียนมันจะไม่ค่อยติดนะคะ โอเค เราก็จะมาลองเขียนดู ทีนี้ ก็ได้เป็นกระดานเจล แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ลองเขียนเป็นชื่อของเรา เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเขียนเสร็จแล้วเราก็ลบได้ เห็นไหมคะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เป็นกระดานเจลขึ้นมาแล้วนะคะ สวยงามมาก เป็นฝีมือของเด็กๆเองนะคะ ยังไงนะคะ ดิฉันก็ขอฝากผลงานชิ้นนี้ให้กับคุณครูทุกๆท่านนะคะ เผื่อจะได้นำสิ่งนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับโรงเรียนของท่านนะคะ คิดว่าเด็กๆก็คงจะสนุกด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากผลงานชิ้นนี้ให้กับคุณครูทุกคนด้วยนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถบอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ